กลุ่มศิลปากรเสรีเพื่อประชาธิปไตยจัดกิจกรรมจุดเทียนเพื่อสันติภาพเป็นครั้งที่2เพื่อตอกย้ำจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการสร้างชนวนเหตุที่นำไปสู่ความรุนแรงทุกรูปแบบและไม่ยอมรับอำนาจนอกระบบโดยเฉพาะการรัฐประหารติดตามรายงานจากคุณวีรนันท์กันหารายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมค่ะคุณวีรนันท์เชิญค่ะ
ครับคุณพัศวีพามาที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสนามพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งขณะนี้ก็ทางกลุ่ม ศิลปากรเสรีเพื่อประชาธิปไตยนะครับมีการจัดกิจกรรมจุดเทียนเพื่อสันติภาพนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่มีการจัดกิจกรรมกันซึ่งเป้าหมายในครั้งนี้ก็คือต้องการที่จะ ยืนยันนะครับว่าเขาต้องการที่จะยุติความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการคัดค้านการเกิดรัฐประหารด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมเดี๋ยวเราจะไปชมภาพก่อนหน้านี้กันเลยนะครับเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะเขียนโปสการ์ดส่งไปยัง3หน่วยงานหลักด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกกต.กองทัพแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ นอกจากนี้ยังมีการอ่านแถลงการณ์แล้วก็มีการปิดท้ายด้วยการลอยกระทงรถถังปัดเป่ารัฐประหารนะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วเพื่อแสดงออกว่าพวกเขานั้นไม่อยากให้เกิดความรุนแรงทุกรูปแบบจากความขัดแย้งทางการเมืองและไม่ต้องการเห็นรัฐประหารนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วก็ต้องการที่จะยืนยันด้วยนะครับว่า ทางกลุ่มนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากนี้นะครับทางตัวแทนกลุ่มศิลปากรเสรีเพื่อประชาธิปไตยเปิดเผยด้วยนะครับว่าการจัดกิจกรรมในครั้งก่อนทำให้ทางกลุ่มนั้นถูกโจมตีว่าเป็นคนเสื้อแดงย้อมสีมาใส่เสื้อสีขาวเพื่อต่อต้านกลุ่มกปปส.ซึ่งพวกเขาก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับเราจะมาคุยกับทางตัวแทนกลุ่มศิลปากรเสรีเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็ให้เขาได้บอกจุดยืน หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกโจมตีค่อนข้างเยอะว่าเป็นคนแสดงย้อมสีมาใส่เสื้อสีขาวครับ
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวข้องกันนะคะแล้วก็ไม่เคยมีด้วยคือการตั้งกลุ่มของเราเนี่ยเริ่มขึ้นมาจากการที่ทุก ขณะนี้นะคะเหตุการณ์บ้านเมืองกำลังวุ่นวายแล้วก็มีการชุมนุมประท้วงซึ่ง ไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชุมนุมประท้วงอะนะคะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงแต่ว่าอาจจะเกิดจากการยั่วยุอะไรกันก็แล้วแต่นะคะซึ่งก็ทั้งสองฝ่ายทีนี้เราก็เลยเห็นว่ามันมีคนเสียชีวิตแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอะค่ะก็เลยคิดว่าไม่อยากจะให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เราก็จะจุดเทียนเพื่อที่จะร้องขอว่าเราควรจะหันหน้ามามองดูค่ะว่าการรักษาสันติภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะทำที่สุดอะค่ะ
ครับอย่างแสงสว่างในครั้งนี้เนี่ยมันจะสะท้อนถึงเรื่องของสันติภาพหรือว่ายุติความรุนแรงได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ จริงๆแล้วการจุดเทียนนะคะก็มีคนมาร่วมค่อนข้างมากเกินกว่าที่คิดไว้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามคงจะไม่มากเท่ากับม็อบของกปปสหรือว่าม็อบอื่นๆนะคะแต่ก็คิดว่าอย่างน้อยก็ให้เป็นพลังหนึ่งนะคะที่ จะช่วยบอกแก่สังคมว่ายังมีคนที่ต้องการสันติภาพอยู่ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ และนี่ก็เป็นตัวแทนของทางกลุ่มศิลปากรเสรีเพื่อประชาธิปไตยนะครับ หลังจากนี้นะครับหลังจากที่มีการร้องเพลงและอ่านแถลงการเสร็จแล้ว ก็จะมีการนำเทียนที่จุดณบริเวณนี้ไปยังสะพานสาแก้วด้านหลังนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการปักเทียนเพื่อให้เห็นเป็นรูปของสะพานนะครับ ก็ถือว่าเป็นการส่องสว่างให้กับประเทศไทย เพื่อยุติความขัดแย้งนะครับ นอกเหนือจากกิจกรรมในวันนี้แล้ว ในวันพรุ่งนี้เองนะครับ ทางกลุ่มที่มีชื่อว่า กลุ่มเดโมแครซีลาดกระบังนะครับยังเชิญชวนประชาชนให้สวมใส่เสื้อสีขาว เพื่อไปร่วมกิจกรรมที่มีชื่อว่าจุดเทียนส่งแรงใจนำพาไทยสู่สันติภาพนะครับสำหรับงานนี้ก็จัดขึ้นที่บริเวณลานพระจอม สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับโดยกิจกรรมจะเริ่มต้นในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับคุณพัศวี
ขอบคุณคุณวีรนันท์กันหานะคะนั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะจากที่จังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งก็มีการจุดเทียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ค่ะ